อ่ะมาค่ะ เอฟ ซี มาทักทายสบายดีกับแม่เพ็ญอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดตรงกับวันศุกร์นะคะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมของหกสำนักเนาะให้กับ เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วเป็นคลิปแรก คลิปที่สองก็คือแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆเนาะของหกสำนักก็คือแอดอ้อยพารวย แม่ลิ้วพารวย พหัส channel เซียนอุดรเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชเนาะหกสำนักในคลิปนี้แม่เพนก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนคือเก่าแน่นะคะหลังจากเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งหกอาจารย์หกสำนักด้วยเนาะ ทุกทุกอย่างที่แม่เพนเอาตัวเลขมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องให้เป็นแค่แนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะตัวเลขจะเข้าจะหลุดอย่าว่ากันเด้อเนาะทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ก็หวังอยากให้ตัวเลขเข้าทุกมือนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้นะคะการเสี่ยงซื้อก็อยู่ที่ดวงเฮาด้วยเนาะถ้าผู้ใดมีดวงจะหยิบจะซื้อของอาจารย์ใดก็ถูกไปหมดนะคะถ้าว่าคนเฮายังดวงบ่เปิดนี่ก็ซื้อ สาม สี่ ห้าสำนักก็บ่ถูกเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะจังซั่นแล้วแม่เพ็ญขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องวันนี้เนาะดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดโชคลาภเปิดเปิดรับเอาสิ่งดีๆนะคะวันนี้เนาะขอให้เปิดสามตัวตรงๆค่ะวันนี้อ่ะวันนี้เฮาก็ได้มาแล้วเฮาก็เข้ามาเบิ่งผลงานงวดวันที่สองที่ผ่านมากันก่อนนะคะแล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้เนาะมาค่ะผลเลขหกตัววันที่สองเมษาที่ผ่านมาลาวพัฒนาออกที่ สามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์เก้า เนาะห้าตัว เจ็ดศูนย์ หกศูนย์เก้า สี่ตัว ศูนย์หกศูนย์เก้า สามตัวบน หกศูนย์เก้า สองตัวบน ศูนย์เก้า แล้วก็สองตัวล่าง ศูนย์หก นะคะ เอฟ ซี อ่าเฮามาเบิ่งผลงานของเซียนเชียงใหม่งวดที่แล้วลาวคักๆเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นเก้ารองสามตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นนะคะก็คือเก้าบนนั่นเองแต่ว่าจับคู่บอเข้านะคะส่วนของพี่พหัสให้วิ่งลูดเด่นห้ากับแปดลุดนะคะบอมาจักตัวเลยเนาะค่ะ <coughs> วิ่งลูดหลุดแล้วนะคะ ของพี่พหัส ส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ศูนย์มาบนมาล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าให้ศูนย์ห้าเลขออกศูนย์หกให้ศูนย์แปดเลขออกศูนย์เก้านะคะเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดห้ากับหก หกมาค่ะเนาะตัวรองค่ะ วิ่งลูดมาตัวรองหกล่าง แต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะ ส่วนของแอดอ้อยงวดที่แล้วนี่ค่ะ วิ่งลูดมาตัวรองนะคะ ก็คือหกล่าง ส่วนตัวจับคู่เนาะมาที่ศูนย์เก้าบนศูนย์หกล่างเรียงกันเลยเนาะตัวเลขที่เขาเนาะเด้งบนล่างนะคะของแอดอ้อยพารวย ถ้าผู้ใดจับชุดวินไปเล่นก็จะได้ เลขสามตัวบนนะคะ ผู้ใดเล่นเลขสี่ตัวก็จะได้สี่ตัวคือกันนะคะ เอฟ ซี ได้สามตัวนั่นแหละเนาะ เพราะว่าศูนย์มีแค่ตัวเดียวนะคะ อ่างวดนี้ก็ขอให้แตกปังๆอีกเด้อเนาะช่วงนี้ของแอดอ้อยพารวยสังเกตตั้งแต่รัฐบาลทูบแตกสามตัวโต๊ด มาลาวพัฒนาก็แตกบนแตกล่างมาฮานอยก็เข้าทุกวันเมื่อวานนี้ฮานอยก็มาแตกสามตัวโต๊ดอีกนะคะ ของแอดอ้อยพารวยช่วงนี้ดวงเพิ่นเปิดเนาะเลขเพิ่นก็เลยเข้าดีนะคะ ส่วนแม่ลิ้วพารวยงวดที่แล้วให้วิ่งลูดมาสองกับห้าตัววิ่งตัวลูดหลุดเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ เข้าชุดรองเนาะเลขมาเก้าเอ่อศูนย์เก้าบนเพิ่นให้มาเก้าเก้าศูนย์นะคะ ก็เลยออกตัวกลับเนาะของแม่ริ้วก็เข้าอยู่นะคะ งวดที่แล้วลาวพัฒนา ก็มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่สี่มื้อนี้กันเลยนะคะ <coughs> เพราะว่าแม่เพ่นใดมาแล้วเนาะ อ่ะ จัดให้ตามคำขอเลยค่ะ มี เอฟ ซี ขอมาเนาะอ่าลาวพัฒนาวันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดแม่ลิ้วให้วิ่งลูดบนล่างค่ะ เจ็ดกับสี่นะคะ ส่วนชุดวินมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าเนาะชุดวิน ส่วนชุดสามตัววันนี้มีสาม สี่ เจ็ด แล้วก็เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ ห้า ชุดสองตัวเน้นให้ที่สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็สาม เก้า ชุดรองมีสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง แล้วก็สี่ เก้านะคะ ของแม่ริ้ววันนี้ค่ะ ส่วนงวดวันที่สองที่ผ่านมานะคะ วันพุธของแม่ริ้ว วิ่งลูดบอเข่านะคะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่ชุดรองเนาะให้มาเก้าศูนย์เลขออกศูนย์เก้าบนนะคะ งวดนี้แม่ให้วิ่งรูดเจ็ดกับสี่ชุดวินมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ชุดสามตัวบนสาม สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ ห้าเนาะชุดสองตัวเน้นให้ที่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เก้าชุดรอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่งแล้วก็สี่ เก้านะคะ อ่าได้ของแม่ริ้วแล้วมาต่อที่ของแอดอ้อยพารวยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของแอดอ้อยพารวยเนาะก็ให้มาแสงแดดจ้าเข้ามาค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่เจ็ดรองสามชุดวินงวดนี้มีหนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ เจ็ดเนาะชุดสองตัวมีสาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้าแล้วก็สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้านั่นเองค่ะเนาะ เน้นวงกลมให้หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ศูนย์แล้วก็สาม เก้าเน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิม ส่วนชุดสามตัวบนมีสอง สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง สาม เก้าแล้วก็ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะ <coughs> โอ้ยยังเจ็บข้ออยู่เนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาแอดอ้อยพารวยเนาะแต่กระจุยกระจายเลยเด้งบนล่างนะคะศูนย์หกล่างศูนย์เก้าบนเนาะชุดวินก็จะเข้าสามตัวนะคะ เอฟ ซี ถ้าจับวินค่ะ งวดนี้ แอดอ้อยให้วิ่งรูดเด่นเจ็ดรองสามชุดวินมีหนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ เจ็ดจับคู่ให้มีสาม สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็สาม เก้านะคะ เน้นให้ที่หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็สาม เก้าส่วนชุดสามตัวบนมีสอง สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง สาม ศูนย์แล้วก็ศูนย์ สาม เจ็ดนะคะ <coughs> แคปหน้าจอเด้อค่ะ แอดอ้อยพารวยแล้วก็แม่ริ้วพารวยนะคะลาวพัฒนาวันนี้ แคปหน้าจอได้หรือยังคะเดี๋ยวแม่เพ่นจะพาไปต่อของซีเซียนกันเลยเนาะ อ่ะไปต่อเด้อค่ะ มาแล้ว ลาวของ เซียนเชียงใหม่นะคะลาวคักๆวันนี้ค่ะเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่รองเก้านะคะวันนี้เนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งลูดเด่นที่สี่รองเก้าจับคู่ให้มีสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หกเน้นที่สี่ หนึ่งนะคะชุดสามตัวบนเก้า สี่ หนึ่งเม็ดเดียวเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เน้นที่สี่หนึ่งชาสามตัวบนมีเก้าสี่หนึ่งเม็ดเดียว ส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดมาตัวเด่นนะคะ แต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเด่นสี่รองเก้านะคะ จับคู่ที่สี่หนึ่ง สี่หก เก้าหนึ่ง เก้าหก เน้นที่สี่หนึ่งนะคะ ส่วนชุดสามตัวบน เก้าสี่หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ อ่ะ <coughs> ไปต่อ <coughs> ของเซียนโคราช สำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ศูนย์รองสามเนาะ ก็จับคู่ให้มีศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สามสอง สามหนึ่ง เน้นที่ศูนย์สอง ชุดสามตัวบนมีสามศูนย์สองเม็ดเดียวคือกันเนาะ ของเซียนโคราช <coughs> งวดที่แล้ววิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเนาะ ส่วน แสงแสงคือเป็นอย่างสี่ครึมๆอยู่ เป็นน้ำแสงอันนั้นด้วยนี่ เอฟ ซี บาบอ อ่ะ สามตัวบนสามศูนย์สองเม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะวันนี้วิ่งลูดเด่นศูนย์รองสามจับคู่ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สามสอง สามหนึ่งเน้นที่ศูนย์สองชุดสามตัวบนสามศูนย์สองเม็ดเดียวค่ะ <coughs> อ่ะมาแคปหน้าจอก่อนเด้อค่ะ ของ <coughs> เซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชนะคะ อ่ะได้กันหรือยังคะไปต่อค่ะ มาต่อที่ลาวคักๆของเซียนอุดร สำหรับลาวคักๆเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นเก้ารองศูนย์นะคะ เอฟ ซี เด่นที่เก้ารองศูนย์เนาะก็จะจับคู่ให้มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามวันนี้เน้นที่เก้าสาม ส่วนชุดสามตัวบนศูนย์เก้าสามนะคะ <coughs> ส่วนเมื่อวานนี้เนาะของเซียนอุดรก็ให้มาวิ่งลูดเด่นห้ารองหก แสง แดดมันจะใส่เข้ามามันเห็นให้แสงครึมมืดเนาะ อ่ะ นี่ค่ะของเซียนอุดรก็ จับคู่บะเขาวิ่งลูดยังมาอยู่เนาะมาตัวรองวันนี้ก็เลยให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองศูนย์จับคู่ที่เก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามก็จะเน้นที่เก้าสาม สามตัวให้มาเม็ดเดียวศูนย์เก้าสามนะคะของเซียนอุดรค่ะ มาต่อที่ของพี่พหัส <coughs> ส่วนของพี่พหัสนะคะ วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์เนาะ จับคู่ก็มีชุดเน้นมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าชุดรองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะ อันนี้เป็นแนวทางลาวคักๆของพี่พหัสเนาะ วันนี้ส่วนงวดที่แล้วหลุดนะคะ เอฟ ซี สู้ๆไปน้ำกันค่ะ หลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดและจับคู่นะคะ วันนี้ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดบนล่างเด็ดที่หนึ่งรองศูนย์ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าชุดรองศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ อ่ามาแคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรแล้วก็ของพี่พหัสกันเลย อ่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆทั้งหกสำนักนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางห้าน้อย หรือว่าลาวพัฒนาที่แม่เพนได้นำเสนอไปให้วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานลำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีโชคลาภ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนจ้า คลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปของอาจารย์ใดมาสำนักใดมาแม่เพ่นก็จะรีบจัดลงให้ทันทีเลยเนาะผู้ใดรอของอาจารย์ใดสำนักใดคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเลยค่ะ เดี๋ยวตามให้ทันทีเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ